อ้าวทุกคนเม้นวันนี้เราก็ได้กลับมากันอีกแล้วนะครับ ใน มังกร ในแมปขุดมันนะครับ และ มังกรมันบินได้จริงเหรอ ว่ายน้ำได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย ขุดไม่ได้เลยมดเลยโอ้โหเกลือ
นึกว่าขุดได้ก็ตกใจหมด
อย่างที่เราสัญญากับคนดูไว้นะครับว่าคลิปนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์ให้นาวากัน
ใครบอกว่าเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์นะคะเซอร์ไพรส์จะกินลำและหลับและหลับและ
หลังหัก
หลับและไม่มีโทรศัพท์ก็เลยมาคืนครับ
หลังหักเหรอ
หลังหัก
พี่ว่าหลังแม่เพื่อนน้อง
ได้ฉายาใหม่
ฉายาใหม่ฉายาใหม่หลังหัก
นาวาพร้อมหรือยังระหว่างตัวนี้กับตัวนี้
เดี๋ยวมองไม่เห็นมองไม่เห็นแป๊บแป๊บ
ตัวนี้ คุณจะเลือกอะไรครับ
อันที่มันมีราคามากที่สุดอะ
ผมจะผวนกลับเป็นราคาน้อยที่สุดโอเค อันนี้ครับราคาน้อยที่สุด
เอออย่า
ให้ไปเลยครับผมคุณนาวา
ไม่เอา โอ้ยเองให้มาทำไมของเกลือ
อ้าวแสดงว่าไม่อยากได้ของเล่โอเคไปกัน
อยาก stop เดี๋ยวไปโรงเรียนเดี๋ยวตบเดี๋ยวเอายัดไส้แล้วนี่
ยัดไส้ขนมปังยัดไส้อ๋ออยากกินพอดีเลยซื้อมาให้ด้วย
ใช่เราจะเอาไส้ตะวันอะมายัดไส้
ไส้ตะวันเอามาอ๋อขนมตะวันไงอ๋อขนมตะวันเอามายัดไส้
ตะวัน
หิวเลยไง หิวเลยแล้วมันหายไปไหนวะ เฮ้ย
หายเองดิ
หายตัวได้
หายเองดิ แต่เราอยู่ที่เกาะหิมะนี่แหละ แล้วอยู่ที่เกาะหิมะขุดอยู่
แล้วเราไม่เห็น อยู่ตรงไหนอยู่ในถ้ำเหรอ
ไม่บอก อุ้ยสีม่วงสีม่วง
ถ้านั้นเราจะว่ายน้ำไปหากันนะครับ
ก็บอกว่าละอ่ะแม่เองก็ขับเองก็วนรอบเกาะเลย
อ้าวพูดเองนะเรามีมังกรที่สามารถบินได้ด้วยโอเคครับพูด
โอ้ยเราเห็นเองละ ซ่อนก่อน อุ้ย
มันเล่นซ่อนแอบกันอยู่นะ ตอนนี้นะครับผมได้เวล100กับมังกรคู่ใจของผมแหม
มังแก้ว ไม่ใช่มังกรมันคือมังแก้ว เอ้ยตะวันเราจะเชิญเข้าปาร์ตี้
แล้วคุณจะเอาอะไรครับระหว่าง งูแมมมอสหรือว่า ฟินิกซ์
ขอฟีนิกซ์ฟีนิกซ์ฟีนิกซ์
ฟินิกซ์นะครับ
เฮ้ยสีม่วงตะวันเชิญสีม่วง help me เรียบร้อยไม่ไหว gimme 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 gimme
กิมมี่ นั่นเอาว่า เตรียมตัวไปก่อไอ้นี่กันก่อปีใหม่
โอเคแล้วเราก็จะขี่นกฟีนิกซ์ไป
เราขี่มังกรแบบตึงกว่าเพราะตึง
เออแต่
เรามาดูด้านหลัง โอ้เห็นผู้ชายขี่หมูคนหนึ่งกำลังนั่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 งอยู่นะครับ
ใช่
ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเขา
เพราะว่าเราจะใส่แล้ว หมายถึงหมูเราจะกระโดดใส่เองแล้วอะ ถ้ามันกระโดดถึงอะ
ตอนนี้นะครับเขาจะขี่เรือไปหรือเปล่าถ้าขี่เรือผมจะเอาแมวน้ำอุ่งๆไปแข่งกับเขานะครับ
ไม่ ขอดูความเร็วอ่ะ
ขี่อะไรครับ
อืม
ด้านนั้นให้ผมไปส่งนะครับเดี๋ยวผมเอาเรือให้โอ้โหสงสาร
ฮึม ฮึม
อ้าวเฮ้ย แข่งวะล่ะไอ้น้องแข่งเปล่าแป๊บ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 
ไม่
เฮ้ยไม่ลองไป เอาไม่สู้เลย มาดิ
แข่งเหรอแข่งเหรอ ถึงก่อนแล้ว
ผมยังไม่ได้เร่งเครื่องเลยนะคุณนาวาคุณรู้ไหมว่าผมยังไม่ได้เร่งเครื่อง เริ่มมาก็ระดับสีทองเลยครับ
อุ้ยอุ้ยผี
เป็นไงตึงนิดนึง
ผีผี ผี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 ฟูด
อ๋อผี
ผีฟูด ผีฟูด no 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 ขอยายแก่สเปอร์ ยายแก่เทอร์โบยายแก่เทอร์โบ เย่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 
ยายยาย อะไรยาย แต่อีกอยู่นะ
ยายแก่เทอร์โบของแท้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พวกนั้นเองเอามาจากก่อนน้ำแข็งใช่ปะ
อะไร
พวกเองใช้อยู่อ่ะ
ไม่ใช่พวกดาวตกนะ
จริงเหรอ เฮ้ยสีทองสีทอง
เราจะมาดู ดูความเกลือ ดูความเกลือของนาวา
เรือบ้านเอง
เราจะมา
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ได้ยังไงล่ะ
จะหลุดแล้ว
นาวา
เออ ยื้อยื้อ
ยื้อเหรอโอเค
เรายื้ออยู่
โอ้โหยื้ออะไรล่ะจะเสร็จอยู่แล้ว
<laughs> สีม่วงเอ้ยไม่ใช่ระดับสีม่วงดิ พูดผิดอีกแล้ว
ม่วงแบบ สีม่วงนี่คือเรากำหมัดแล้วอะ
<laughs>
คำว่าสีม่วงคือคำของโกโจแล้วผมไม่อยากกลาย เฮ้ยผมไม่อยากเป็นไอ้นี่เหมือนโทจิ
เอออย่าเรียบร้อยได้แล้ว สีม่วงอีกแล้วเออได้สีม่วงรัวๆเลย ไม่เกลือไม่เกลือ ตอนไม่พูดหน่อยเหรอ ฮะ
พอดีผมกำลัง
เออเราก็หาตะวันไม่เจอแล้วตะวันหายตัว
ใช่ครับผมเก่งเกินต้านที่จะให้คุณหาเจอ
สะพายไปอยู่บนหลังคา
เดาถูก
<laughs> เหรอวะสักพักเอ็งไปอยู่บนหลังคา
ตบมือตบมือตบมือ
เอ็งโม้เอ็งโม้เอ็งไม่ได้อยู่บนหลังคาหรอก
โอ้โห นาวา โอ้ตาถั่วหรือเปล่าเนี่ย เรายังเห็นนาวาอยู่เลย จริง อันนี้ขุดอีกแล้ว
ใครขุด
คนข้างๆเองอ่ะ
ฮะเราอยู่ข้างบนเราอยู่ข้างบนหลังคาบ้านอะ บ้านตุจีน
เฮ้ย เอ้ย
<laughs>
มันรู้แล้ว มันรู้แล้ว
เราหายไม่เจอ ดูไหน อ๋อนั่นไง เนี่ย ไม่มีก็บ้านเองดิ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เออไม่มีไม่มีไม่มีจริง
ทำไมยาย
ใช่เราไม่เห็นแน่นอน
อยากเห็นเป็นผู้ชายโอ้โหเสียงแบบนี้เป็นแมน เกเร
โอ้
ฮะ ใคร
เออเออ
นาวา
เออ ใครเหรอ
เนี่ยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเชื่อม
ฮะ
อันนั้นเชื่อม นาวานะมันผอมมันมีคนละไซส์กัน
<laughs>
คนละไซส์ใช่ไหมนาวา อะไร
น้ำ ค่ะตอนนั้นเองเรียนไปแล้วเองยังไม่รู้อีกเหรอ
เกี่ยวกับไอ้นั่นน่ะดวงจันทร์ของลำเจียก ไม่ใช่ไม่ใช่หนูอ่านดวงจันทร์ของลำเจียกที่ในหนังสือ
โอ้โหมีคนได้อันบันเริ่มเลย
แม่ นาวาใช่สารน้ำไหมคะ
อืม อุ้ยเราได้รับเรารับ
ตะวันก็คือพระอาทิตย์ครับผมอยู่สูงไกล โอ้โหหนูชนพระจันทร์ทีเดียวพระจันทร์ไปอยู่นู่นเลย เอ้า ถ้าไม่มีแสงอะถ้าไม่มีดวงอาทิตย์อ่ะ พืชพันธุ์นู่นนี่นู่นนี่ เอาตายไปนานแล้ว
<laughs> โลกสลายฮะ โลกสลาย ถึงกับขั้นโลกสลายเลย
ถ้าดวงอาทิตย์ระเบิดนะบอกเลยโลกก็ไม่เหลือ พระจันทร์
บางพระจันทร์บางพระจันทร์บางพระจันทร์ บางพระจันทร์ยังอยู่บางพระจันทร์บางพระจันทร์บางพระจันทร์
คนแบบบัง
<laughs>
อานาวาเราให้ระดับสีแดง ใจ
อะไรอะไรเหรออันนี้เหรอ โอ้ เย่ อ้าวแล้วบอกคุณอีก
ฮะ
เอ้ย เฮ้ย อีเวนต์แล้วเมื่อไหร่
ผมไม่ใช่คนเกเรนะยาย
อีเวนต์เมฆมาอย่างนี้อ่ะ
เดี๋ยวมีเฮลมี
อะไรเหรอ
ยายจะให้ผม ยายอยากเห็นหน้านะอาวา
ทำไมอ่ะ
เออทำไมฮะ
อยากเห็นหน้ายูทูบเบอร์ขนาดนั้นเลยไงเนี่ย
เหรออยากเจอรูปหล่อของมึงอ่ะ
อยากเห็นหน้ายูทูบเบอร์ขนาดนั้นเลยเหรอ
อยากเจอรูปหล่อของมึง ฮะ
อยากเราบอกว่าอยากเห็นหน้ายูทูบเบอร์ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ เออ ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ ใช่
อะไร
เออ พุทธอาทิตย์ตะวันตะวันโอ้ชื่ออะไรวะ
เออ อะไร
ใช่ไงก็ใช่ไงเขาชื่อช่อง อาพุทธอาโจอาจารย์จ๋า ชื่อนาวาเกลเหรอ เอ้ยนาวาเกลอะไรของเองอ่ะ
<laughs>
นาวามันว่าเองว่านาวาเกอ่ะ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนที่โรงเรียน
เอ้า อันนี้เกี่ยวไหม
ไม่ใช่เองไม่ใช่เองไม่ใช่เองใบด้าใบด้า
ไม่ได้โดนกระทืบเย้ไม่ได้โดนกระทืบ ไม่ช่วยด้วย ไปช่วยด้วยเรียบร้อยเลยไอ้นาวาแปลงร่างเป็นหมูป่าดูได้ เรียนเทควันโดนะ โดนตบหัวแม่ทีเราลองอ่ะ
<laughs>
ขนาดต้ายังไม่ได้เรียนเทควันโดค่ะถ้าหากไอ้นี่มันก็ลองอ่ะ
อ้าวเฮ้ยเราไปเผลอช่วยตะวันขุดทำเพื่อ
เรียนเทควันโดนะเว้ย
เฮ้ยตะวัน ตะวัน ดูที่เราขุดดิ
โอเคนั่นหนูยุ่งกับมัน ขอหายตัวก่อนนะครับ
เฮ้ยอะ
โอเค เราหลบหนีมาแล้วนะวะตอนนี้หลบหนีมาแล้ว
หลบหนีไปที่ไหน
อย่าลืมตัด ฉากนี้ออกอ่ะ
<laughs> ไม่ตัดฉากฮาฉากฮาครับโอ้
โอ้ตัด
เฮ้ย
ห้ากี่นาที
ไม่รู้ดิ
นาวายังไม่ได้ลงคลิปเลย
เอ็งไม่เท่าไหร่อะ อ๋อ เอส
นาวายังไม่ได้ลงคลิปนี่ดูเบอร์
บูส จามเรียบร้อย
แสดงว่าเราก็ เราเรื่องผีไม่ได้อะดินาวายังไม่ได้ลงคลิปเลย
อ่ะแล้วไปเผยช่วยตรง
โอ้ ย ยังเล่าเรื่องผีไม่ได้
<laughs> ไม่ต้องเล่าไม่ต้องเล่าไม่อยากฟัง ผมไม่อยากฟังฮะเรื่องหลอนเกิน
ไม่หล่นไม่หล่น
กี่เปอร์เซ็นต์
1%
โอ้โห ความหลอน1%เฮ้ยเอ็งได้ระดับทอง
ว่าเราดูกัน ข้าเปล่า
กีมี
ไม่มีคำว่ากีมี
เฮ้ยเฮ้ยเราได้อีกแล้วระดับทอง
นาวาสู้สู้นาวาสู้ตายนาวาไว้ลาย
เออเองน่าจะเห็นแล้วนะว่าเราได้ตัวอะไรอ่ะ
เอ้ยนั่นนั้นเราจะขัดขวางนาวา
อย่าตะวัน ตะวัน
ข้าจะขัดขวางเจ้า
ตะวัน เดี๋ยวไปโรงเรียนไม่ได้ไม่โดนละเองอาจจะโดนละ
ขัดขวาง
เพลงไม่หยุดนะ เพลงไม่หยุดเองโดนนะ กัดแรงนะ กัดแรงกว่าครั้งอื่นเลย
เจ้าน่ะจะไม่ได้
อึสอึส อย่าเอาให้ขึ้นเอาให้ขึ้น แล้วทำไมตะวันชอบทำรถ
นาวาสู้
ตะวันอย่าทำมันรถ
สู้
ตะวันกด reset กด reset กด reset ถ้าเราไม่ได้เดี๋ยวไปโรงเรียน
มาเดี๋ยวเราช่วยเรากลัวนาวามามากพอละ
เทไม่ช่วยเดี๋ยวกลับไปโรงเรียนเองโดนเลย เกือบไปแล้วไม่ด่าตะวัน
โอ้นาวา เขาไม่ได้กวนมากแต่ขนาดนั้นนะเราก็แค่นี่อยู่ขอบขอบที่มันไม่โดนอ่ะอ้ยู่ใกล้กับไอ้นี่ขอบขอบ
เอ ย
นาวาอย่าเพิ่งขุดเราไม่ได้อยู่ใกล้เรามาขายของ
แล้วก็ไม่ได้ขุดสักหน่อยตอนนี้ มั้งอ่ะ แล้วระดับแดงนี่มันยากไหมตะวัน
เออยาก
สีม่วง ระดับม่วง
นาวา
เออ
ถ้า นาวาผู้ระดับแดงหนึ่งสอง
เฮ้ยระดับทองระดับทอง
เรา ระดับแหละ
ทองทอง หมีแพนด้า
ได้เวลาตะวัน
อย่าตะวันเดี๋ยวเราไม่ได้ ตะวัน ไม่ได้เดี๋ยวเราไปต่อยเองที่โรงเรียนเลยนะ
ได้อยู่แล้วเราแค่
เกือบไปแล้วอีกนิดเดียวตะวันเมื่อกี้อีกนิดเดียวก็เกือบไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่นาวาตอนนั้นเราช่วยให้นาวาขึ้นอยู่นาวาไม่ได้เอง เฮ้ยทำไมแบบสีม่วง
เผื่อไปแมว
ถ้านั้นเราจะขุดบ้างแล้วนะ
เออ ลองขุดดูเผื่อโชคดี
นาวาเลือก1 ถึง 5มา
เอ้ยเอ้ย
เลือกหนึ่ง นาวาจะเลือกหนึ่งหรือห้า
ห้า
เลือก ห้า ห้าคุณได้งูมหาตะไคร้ยักษ์
เราที่เราเอาเลขที่ห้าก็เพราะว่าตะวันอยู่ในเลขที่ห้าใช่ป่ะในโรงเรียนอ่ะ
อ้าวพูดแบบนี้ ผมชอบนะฮะ
Thank you
อย่าเพิ่งแตงกิ้วครับ
โอ้โห เยอะจัด โอ้โห เยอะจัด เอาเกิน เอาเกิน แต่ว่าอย่าพึ่ง
พูดมันหกหก
แล้วอยู่อีกที่หนึ่ง เองให้เราได้อยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเองเผลอไปให้คนผิดนะ
นาวาได้ไปกี่ตัวละ
ตอน
นาวาได้ไปกี่ตัวแล้วเผื่อเรากดผิดเรา
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว
ได้ไป โอเค โอเคเรามีอยู่ห้าตัว เราให้นาวาไปหมดละ ตัวรอด
เออ อียะ ตอนนี้กระเป๋าเราเต็มแล้ว
นาวา แบบนั้นนาวาซื้อกระเป๋านี้เคลียร์ปะล่ะ60,000 60,000 ได้หนึ่ง
เวลเท่าไหร่ต้องเวลเท่าไหร่ก่อน
55
แล้วเวลยังไม่ถึงอ่ะ42เอง โอ้โห
มาทุกคน วันนี้ ผมจะมาเล่าประสบการณ์ชีวา
ไหนอ่ะ ตกน้ำ